สวัสดีต้นฤดูหนาวค่ะทุกคน ตอนนี้ที่นอร์เวย์ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ ไข่ไก่นะคะ สดใหม่จากฟาร์มนะคะ ตกใบละสามโครนนะคะ สาม สี่ สิบสอง สิบสองบาทค่ะ ใบหนึ่งนะไข่นะ วันนี้จะทอดหมูไปให้หลานชายค่ะ
พริก สองถุงถุงละยี่สิบห้าไม่ถึงไม่รู้ถึงครึ่งโลหรือเปล่านะคะนั่นแหละเดี๋ยวขอหมักหมูก่อนจ้ะเดี๋ยวจะทอดไปให้ หลานชายสุดที่รัก
เก็บกระดูกหมูที่ติดเนื้อติดกระดูกนะคะ เอาไว้ทำน้ำซุปนะคะ ไว้ทำต้มจืดนะคะ หรือไม่ก็ทำสุกี้เนาะ ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาว เอ่อ ซอสหอยนางรม แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ บังเอิญซอสหอยนางรมหมดนะคะ ไม่ได้เททิ้งไว้ ผงปรุงรสก็หมดอีกนะคะ ยกซองมาเลยค่ะ โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้ว Pa ya ก็หมักทิ้งไว้นะคะ สักชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วค่อยมาทอดค่ะ
แชมป์
วัน นี้น้องสา
Kommer alle kommer nå.
วคน เล็กของลุงมาเยี่ยมนะคะ
Alle kommer
มาเยี่ยมบ้าน แล้วก็เลยตกลงกันว่าไปกินข้าวนอกบ้านนะคะ
อ้าว Petter,
ก็ไปกันทั้งบ้านเลยค่ะ ไปกั นทั้งทุกครอบครัวเลยนะคะ
sa du skal jobbe?
ก็ไปรวมตัวกันที่ร้านอาหารของในเมืองนะคะ เป็นร้านอาหารจีนนะคะ หลานชายบอกจะมาทำ YouTube ด้วยนะคะ Pa ya ก็เลยแซวค่ะว่าวิ่งหนีกล้องทำไมนะคะ ไหนบอกว่าจะมามาทำ YouTube ด้วยกันนะคะ พอเข้ามานะคะ ข้างล่างของร้านอาหารก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้านะคะ เขาก็ไม่เก็บนะคะ ทุกคนก็เอาวางไว้อย่างนี้แหละค่ะ คนที่มากินอาหารนะคะ ก็อาจจะได้ดูเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้ของลดราคานะคะ คนที่นอร์เวย์นะคะ ก็เหมือนบ้านเราค่ะ ว่าตกลงใครจะเป็นเจ้าภาพนะคะ แล้วถ้าใครเป็นเจ้าภาพก็รับผิดชอบไป ส่วนวันนี้นะคะ เราตกลงกันว่าต่างคนต่างจ่ายรับผิดชอบครอบครัวใครครอบครัวมันนะคะ มีสี่พี่น้องก็มาครบกันหมดเลยค่ะ แล้ว Pa ya ก็สั่งนะคะ เป็นซุปเกี๊ยวนะคะ ส่วนลุงก็กินอาหารนอตนะคะ แล้วก็คนอื่นๆก็กินซูชิค่ะ แม่ย่ากับน้องสาว หลานนี่กินนักเก็ตนะคะ อาหารเด็กเนาะ แล้วก็มาเลยข้าวเหนียวหมูทอดตอนดึกนะคะสำหรับหลานชาย